เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดี มีคนคิดถึงจะมีคนมาหา มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าๆสมัยเรียนนะคะ จะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนคิดถึง คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์นะคะ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานดี หรือจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน ที่สามารถร่วมงานกันได้นะคะ แล้วเขาก็จะสามารถช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาค ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คนในบ้านนิดนึง มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ใครที่จะเดินทางนะคะ เดินทางได้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีฟ้า สีแดง นะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ สองหกหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ